จะเป็นทางการพอสรันฮะสวัสดี
ครับสวัสดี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 
สวัสดีครับพอครับสวัสดีครับ
นี่
ครับ
จริง ๆ แล้วไม่อยากจะเชื่อว่าคนอย่างอีพอสมันแบบว่าเราจะเห็นคือเมื่อก่อนอีพอสมึงหยุดดื่มเถอะคือแบบว่ามันชีวิตมันจะต้องปาร์ตี้อ่ะแต่
เราห้ามสิ
อืม
วันเนี้ย
เราห้ามพี่เราว่าอย่าให้พูด
ฮะ นี่เหรอ เอาเหรอมาโสดนึกว่าห้ามดื่ม ไม่ใช่
จนไม่อยากจะเชื่อว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาเนาะ
รอ
ฮะ
ช่วงนี้บ่อยบ่อยมากบ่อยมาก
อะไรกับชีวิตมึงเจออะไรมาวะ
รถคว่ำไงช่วงนั้นเนี่ย
อืมมอเตอร์ไซค์คว่ำ
รถคว่ำด้วยคือจริงๆก็มีคนเตือนมานานแล้วคือเหมือนพระเตือนก็แบบว่าเฮ้ยดวงเริ่มจะไม่ดีแล้วนะเบญจเพส
อืม
24 25เริ่มจะไม่ดีแล้วแต่เราอะชอบเชื่อตัวเองไง
อืม
อืม
เชื่อตัวเองสุดท้ายก็รถคว่ำก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีแต่พอหลังๆมาเริ่มมีคนทักว่าแบบว่าเฮ้ย มีคนตามอ่ะ
อืม
บอกมีคนตามนะแล้วเราก็เจอจริงๆนะ
หืม
เห็นเลยเหรอว่าใครตามมา
คือนอนอยู่ที่บ้านนะปกติจะเป็นคนไม่ตื่นเช้า
ครับ
คือปกติจะตื่นแบบ
มันเคยมีคนทักแกมาก่อนหน้านี้แล้วนี่หว่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
เอออะยังไงต่อ
ไม่แล้วคือปกติจะไม่ตื่นเช้าถ้าตื่น8 โมงเช้าสุดแต่เขาได้อยู่ที่ตื่นมาตอนคืนน่ะ
ก็เช้านะ เออ
ตี 5
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปครับผม
หนุ่มกรรชัยโทรมาทำไมคะ
อ้าว
ชวนเข้าขับเฮาส์
มีเหรอ
โอ๊ย
ชวนเข้าขับเฮาส์แน่นอน
ขับเฮาเหรอ
อยู่รายการค่ะทำรายการสดอยู่ค่ะหนุ่มโทร
ไม่มีเรื่องอื่นหรอก
ไม่มีมารยาทบ้างป่ะ
มาทำฮะ
มีมารยาทไหมไปรับในรายการสดเนี่ยมันเพื่ออะไร
หนุ่ยบอกที่เขาแบบว่าเขารู้ว่าทำรายการสดอยู่แล้วจะโทรมา
พี่หนุ่ม
เออได้เว้ย
เรายังเข้าขับเฮาส์ตอนนี้กันไม่ได้นะคะ พี่หนุ่มโทรมาทำไม
ขอสัมภาษณ์พอสลันก่อนพอสลันทักทายหนุ่มกรรชัยก่อน
จะโทรมาเมาส์กับมดดำ
จะโทร
อ่ะ
สวัสดีครับ
มาเมาส์กับพี่มดดำ
เมาเรื่องอะไรไม่ใช่เวลานี้
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพอดครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับผมมอสครับ
ครับผม
ไม่แล้วคือมดดำเขาฝากบอกพี่มดดำหน่อยไม่มีมารยาทเลยเนอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยอยู่ดีก็รับโทรศัพท์กลางรายการแบบ
อ้าวแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่าเราจะโทรมาทำไมไง
เออเราต้องรู้ว่าเขาทำงานเวลา
เออ
ธรรมดาเวลาคนโทรเข้าก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องรับเสมอไปทุกคนทำงานอยู่ก็ทำงานตามนั้น
นี้
วางนะ
อะไรอ่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์พอสลันในรายการแฉก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขอคุยไปนะหนุ่มนะ
เดี๋ยวโทรกลับมาด้วยนะ
โอเคโอเคหนุ่มอ่ะน็อตอยากจะพูดอะไรกับพี่เขยมึงไหม
ฉัน
พี่ต้องรู้เวลาทำงานของมดดำสิครับว่าเวลานี้ไม่ควรโทรมา
ไม่รู้หรอกครับเพราะธรรมดาแล้วมดดำก็จะเป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะแบบถอยๆหน่อย
อะไรอ่ะ
เท่านี้นะ
ค่อนข้างถอยๆหน่อยไม่สนใจ
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เว้ยเฮ้ยชอบ
ครับกลับมาเรื่องพอสลันครับผม
เอ้เราพูดถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ถึงว่ามีคนตามแล้วเราตื่นมา8 โมงเช้า
เราตื่น
เออ
เราไม่เคยตื่นแบบตี 5เลย
ครับ
ตื่นมาแล้วลืมตามาแบบเหมือนเห็นคนตัวสูงแบบยืนอยู่ที่ปลาย
เฮ้ย
ผู้หญิงผู้ชายแก
เท้าแล้ว เหมือนเป็นผู้ชายแต่เหมือนแบบตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
เหมือนมีปงมีปีกอะไรอย่างนี้คือไม่เคยเชื่อเรื่องนี้นะแต่มันเห็น
ฮะ มีปีก
แต่แบบยืนมองเราอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเหมือนคนช็อกแบบ <gasps> แล้วคาอยู่อย่างเงี้ยขนลุกกันนี่ขนลุก
ไม่แต่มีคนเคยทักมาแล้วว่าคอยดูนะตอนนั้นฉันเห็นมันตั้งแต่มันยังไม่เป็นดารา
หรอ
อ่า
นึกออกป่ะมันพจน์อานนท์เอามาฉันบอกอุ้ยเด็กคนนี้ทำไมมันผ่องอย่างนี้วะ
ครับ อืม
มันผ่องแบบว่าพจน์อานนท์เอามาบอกพี่พจน์อีเด็กคนนี้คือ
อืม
มันมานี่โคตรหล่อเลยแบบหล่อแบบโอ้โหแบบพี่พจน์ไปหาที่ไหนมาวะอีเด็กคนนี้ไปหาจากไหนมาวะบอก
ออร่า
อืม
ไปเจอมันมา cast โฆษณา
อืม
ใช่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 
นึกออกป่ะ มันเริ่มจาก cast โฆษณาก่อน
ครับ
ฉันบอกโอ้โหแล้วปั๊บมีคนบอกคอยดูนะอีเนี่ยเวลาขึ้นสุด แล้วถึงเวลาปุ๊บให้ทำบุญเยอะๆใช่ไหมตอนนั้นคนทักว่าเพราะเจ้ากรรมนายเวรจะตาม
ใช่
อื
ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
มอืมก็คือมีคนเตือนตั้งแต่แรกๆอยู่
แล้วยังไงอ่ะ
ฮะ
แล้วเราก็ช็อกอยู่อย่างนั้นแล้วเราหลุดมาได้ยังไงอ่ะ
แล้ว
ก็โหคุณลองคุมโปงแล้วสวดมนต์สวดมนต์จนประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะถึงจะแบบว่าเปิดผ้ามาแล้วไม่เจอ
ฮะ
อืม
เออ
ครั้งเดียวเจอครั้งเดียวไม่เคยเจออีกเลย
เคยเจอไม่เคยเจอเลยเรื่องนี้เลยไม่เคยเจอเลยแต่ว่าก็มีคนทักแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนทักอยู่
แต่ก็ยังไม่เคยเจออีกเลย
ว่า ก็ไม่เคยเจออีกเลยฮะแต่ว่าคือเราทำบุญให้ตลอดก็มีรุ่นพี่มาบอกว่าเฮ้ย เหมือนพระท่านก็ทักบอกว่ามีคนตามอยู่นะ
อืม
บอกว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรครับก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละอะไร
อ่า
อืม
ประมาณนี้เราก็เลยแบบทุกวันนี้ก็เลยแบบจะไปทำถวายสังฆทานบ่อยถวายสังฆทานสดเลยแล้ว
อืม
อืม
ก็ให้เขาตรงๆก็คือแบบ
เจาะจง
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 เลย
ไปเลย
เลยว่าให้คนที่ตามเราอยู่เนี่ยอะไรอย่างนี้
ให้เขาไปเลยเออใช่
อืม
ให้เขาไปตรงๆเลยก็ขอให้แบบว่ารับบุญไปแล้วก็ไปเถอะแล้วก็เหลือไว้แต่สิ่งดีๆให้เราอะไรอย่างนี้ทุกวันืนี้ก็ทำสังฆทานสดหรือไหว้พระอะไรเงี้ยสวดให้บ่อยมากเพราะว่าคนทักเยอะมากเรื่องมีคนตามเนี่ยเราก็
อืม อืม อ ม อืม
ก็ฉันนั่งดูไอจีมาทุกวันที่แกอยู่แต่อุดรอ่ะ
ไป
ชีวิตคนอย่างแกแบบเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบว่า ไปเมืองพญานาคมันไม่ใช่เป็นคนที่อยู่แถวอีสานมันเป็นคนที่มาจาก
ใช่ใช่ใช่
จันทบุรี
ใช่ใช่ใช่
ไอ้พอไม่ได้เด็กอีสานนะ
อืม
อ้าว
ใช่คนจันทบุรีครับ
คนภาคกลางนี่แหละ
แล้วทำไมถึงไปที่อุดรบ่อยอะคะ
คือจริงๆไปหลายที่ไปหลายที่ไปหลายจังหวัดแต่บางทีก็ไม่ได้ลงบ้างอะไรอย่างนี้บางทีทำบุญก็ไม่ค่อยได้ลงรูปไม่ค่อยได้อะไรแต่ก็มีไปอุดรเนี่ยลงไปบ่อย
อืม
ใช่ไปไหว้
โอ้
ไปขอพร
เลิกไปกันเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
เมื่อก่อนฉันก็ไป
อืม
สักพักโอ้โหกูนึกว่างานตุ๊กตาทอง
ดาราเต็มเลย
อีน็อตงานจัดงานมอบรางวัลดารายังไม่ได้ขี้ตีนของงานวัดเลยโอ้โหงานวัดดาราเยอะฉันแบบทุกวันนี้ฉันไม่กล้าลงเธอ
ดาราเยอะมาก เออ
อีฉันไปล่าสุดอ่ะโอ้โห กูลงไปเนี่ยเงินอยากแชร์แต่ตีนไม่อยากแชร์ไงเธอดารา360จะเอาใครบ้างล่ะคือดาราแน่นไปอีพอด
เยอะมากเยอะมาก แต่เขาก็บอกว่าพี่ไปพูดไงคนเลยไปเยอะ
เออ
จริง
จริง
คนก็ตามดูพี่มดว่าพี่มดไปที่ไหนอะ
ไม่แต่ฉันไปตั้งแต่ยุคแรกๆแล้ว
อายุแรก
อืม
บุกเบิก
มดดำจะเลือกวัดที่ไปแล้วได้เป็นประธานเท่านั้น
บุกเบิก
ไม่ใช่
ถ้าเป็นแขกรับเชิญไม่ไป
ไม่ทุกวันนี้ก็ไปแต่ไปก็คือแบบหนีไปอะไร
ทำเสร็จแล้ว
แอบ
เงียบ
ก็ตามของเราแล้ว
ไปแอบไป
ไม่แต่ฉันก็จะหนีแบบไม่ให้แบบไปเองถ้างั้นโอ้โหไปกลางวันไปไม่ได้
ก็ไป อืม
นุ้ยคือคนที่นั่งอยู่ทั้งหมดเป็นดาราหมดอะ
อืม
ถามมาสิ
ใช่ใช่เยอะมาก
ที่วัดอะไรอ่ะ
นะ
วัดอะไร เผื่อพี่จะ
ไม่บอกพอด
<laughs> ไม่บอกไม่บอก
ไปเติมเผื่อพี่จะไปโอ้
ไม่บอก
ยไม่บอกกันเลยอ่ะ
เธอก็ต้องไปหาของเธอเอง
เผื่อพี่จะไปเติม
เออ
นี่
บ้าง
ของมันเด็ดกว่าเดี๋ยวรอให้ลาวเปิดก่อน
จริงเหรอ จริงเหรอ
นี่
เอาเหรอ
อัน
ฉันจะไม่
ไป
นี้แหละของจริง
พาเธอไป
วิไป
เออ
เธอไม่บอกฉันฉัน
ด้วย
อันเนี้ยไอ้พอสของมันเนี่ยคือยังไงเป็นคนเป็นพระ
ก็ไม่บอกเธอ นี่
ครับ
จบจากออสเตรเลียจบวิศวะออสเตรเลียนะ
อ่าฮะแล้วไงครับ
แกไม่ต้องคิดอะไรไปเลยแกคิดอะไรอยู่ในใจเขาเขียนมาบอกแกหมดเลย
จริงเหรอ
พูดเลย
เขาพูดหมดเลยว่าไอ้สิ่งที่แกคิดอยู่ในใจอ่ะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
นี่
อ๋อ
พี่มดล่าสุดหนูให้พี่ที่พาหนูไปกราบปู่ขาวอ่ะก็คือแบบ
จริงเหรอ อ่าฮะ
ไปเหมือนกับไปกราบท่านอะไรเงี้ยเนาะท่านฝากเสียงมา
ครับ
ว่า
ขอตำหนินิดนึงนะ
เออ
ไม่ได้พักเลย
หมายถึงท่านไม่ได้พักเลย
เพราะรายการพี่
เพราะว่าคุณมดดำไป
เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่มดดำ
ใช่ เพราะวันนั้นที่พี่มดดำนำเสนออ่ะ
เออ
คนไปแห่ไปกราบท่านเต็มเลย
จบวิศวะจากออสเตรเลีย
อืม
โอ้โห
ปรากฏว่าฉันไม่เชื่อเพื่อนฉันเป็นสสเขียนเลยว่าจะชนะกี่คะแนนกี่คะแนน
แล้วไปยัง จริงเหรอตรงอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
อย่าคิดอะไรในใจนะ
แต่ว่าตรงไปน่ากลัวนะ
แล้วอย่าคิดอะไรบอสแต่เขารู้เลยว่าการเขามีทางแก้ให้เธอ
น่ากลัว
อ๋อมีแก้ให้
ใช่เข้าไปนะเวลากลับพุทโธพุทโธในใจเลยจะได้ไม่ต้องคิดอย่างอื่นพุท
อ๋อ
เออ
โธพุทโธพุทโธอย่างนี้
ตั้งสมาธิไปเลย
อ๋อพอคิดแต่ท่านมีญาณดิอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ท่านมีญาณท่านรู้ว่าเรา
นี่
คิดแล้วรู้
คิดไง
พร้อมจะบอกพี่ยังว่าวัดที่ไปอุดรวัดอะไร
เดี๋ยวฉันบอก
นี่ไงเดี๋ยวบอกไง
เพราะฉันสงสารพระเพราะตอนนี้พระหนีแล้วเธอ
โอ้
เอาเหรอ
จริง
ตอนนี้พระอาจารย์
คนไปเยอะ
สงสาร
หนี
อ้าว
พระอาจารย์หนีแล้วเวลาจะไปทีพระอาจารย์ก็อ๋อขึ้นไปอยู่
เอาอย่างนี้
วัด